สายการบิน Aeroflot นะครับของประเทศรัสเซียได้ประกาศเริ่มบินเส้นทางมอสโกภูเก็ตในวันที่ 30 ตุลาคมนี้ครับซึ่งจะส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวภูเก็ตในไตรมาสที่ 4 ขณะที่สนามบินภูเก็ตเตรียมพร้อมมาตรการคัดกรองโควิด -19 และก็ฝีดาษลิงอย่างเข้มข้นครับ นายภูมิกิจรักแต่งามนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตเปิดเผยว่านักท่องเที่ยวกลุ่มตลาดรัสเซียกำลังจะกลับมาที่ประเทศไทยนะครับเนื่องจากสายการบิน Aeroflot นะครับได้ประกาศบินตรงเส้นทางมอสโกภูเก็ตวันละ1เที่ยวบินโดยเริ่มบินเที่ยวบินแรกในวันที่ 30 ตุลาคมนี้หลังจากหยุดบินไปตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาซึ่งเรื่องนี้เองก็จะส่งผลดีกับการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตในไตรมาสที่ 4 ครับ
ครับ
ให้รัสเซียเนี่ยสามารถกลับมาดำเนินการ ในแง่ของการท่องเที่ยวได้ดีขึ้น เพราะว่าอย่างที่บอกคือไตรมาส 4เนี่ยอย่างรัสเซียเป็นกลุ่มก้อนที่มีความสำคัญกับการ ประกอบการของธุรกิจท่องเที่ยวในภูเก็ตอยู่แล้ว
ขณะที่สถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตครับนายแพทย์วิรศักดิ์หล่อทองคำผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตก็เปิดเผยว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับพบผู้ติดเชื้อเป็นผู้สูงอายุในสถานสงเคราะห์บ้านพักคนชราจำนวน 45 ราย แต่ขณะนี้ไม่มีผู้ป่วยรายใดมีอาการรุนแรง เนื่องจากผู้สูงอายุกลุ่มนี้ได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นตามที่รัฐบาลรณรงค์นะครับเพื่อลดอาการหากติดเชื้อทำให้ส่วนใหญ่เข้ารับการรักษาตัวใน HI ของสถานสงเคราะห์และก็โรงพยาบาลประจำอำเภอมีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิดมีการเอ็กซเรย์ปอดเพื่อติดตามอาการครับ
ส่วนสถานการณ์โรคฝีดาษลิงครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตกล่าวว่าขณะนี้พบผู้ป่วยเพียง2ราย รายแรกคือนักท่องเที่ยวชาวไนจีเรีย1รายขณะนี้ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแล้วนะครับส่วนอีก1รายเป็นชายไทยซึ่งขณะนี้รักษาตัวอยู่ที่วชิระพยาบาลกรุงเทพมหานครโดยขอให้มั่นใจว่าจังหวัดภูเก็ตได้มีการคัดกรองนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในจังหวัดอย่างเข้มงวดครับ
เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นฝีดาษลิงเนี่ยในประเทศไทยตอนนี้มีแค่2รายรวมทั้งในภูเก็ตก็ยังไม่มีผู้เสี่ยงสูงที่ติดเชื้อฝีดาษลิงเพิ่มเลย มีผลออกมาเรียบร้อยแล้วครับว่าทุกคนเนี่ยไม่มีเชื้อนะครับฝีดาษลิงก็คงขอฝากว่าตอนนี้ไม่มีการระบาดหรือว่าไม่มีการกระจายแล้วก็มีการคัดกรองที่ด่านต่างๆ ไม่ว่าจะทางสนามบินหรือว่าจุดต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับที่จะดูแลชาวต่างชาติที่จะเข้ามาเพื่อคัดกรองว่าไม่มีผู้ป่วยที่ติดเชื้อเข้ามาในภูเก็ตครับ